ใครกำลังหารถ เอส ยู วี พร้อมใช้นะครับ ซ่อมง่ายต้องคันนี้เลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน ToyotaHarrier นะครับ เป็น เอส ยู วี ของ Toyota เป็นรถนำเข้า แต่ที่สำคัญคือมือหนึ่งออกมานะครับ สองล้านกว่าเกือบ สาม ล้าน ตอนนี้เหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วราคาและก็คุณภาพน่าใช้มาก ToyotaHarrier นะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ วี นะครับ ตัวพรีเมียม ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมแล้ว ไมล์ สองแสน ในราคาเป็นแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่ามันน่าใช้ขนาดไหนครับผม สวัสดีครับ เนมจากช่อง โนเนม นะครับ ตอนนี้ ผมอยู่ในรถ เอส ยู วี ที่ขายดีในช่องผมเนาะ แล้วผมว่าจริงๆถือว่ามันเป็นรถที่น่าใช้นะครับ ซ่อมง่ายนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาไม่แพงแล้ว ราคาตกตกเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน ToyotaHarrier นะครับ ToyotaHarrier เนี่ย คันนี้เนี่ยเป็นเจเนอเรชั่นที่สองนะ ทำตลาดประมาณตั้งแต่ประมาณปี ศูนย์สี่ ถึงปี สองพันสิบ นะครับ สิบเอ็ด และ หลังจากนั้นจะเป็นเจนใหม่เรียบร้อยที่เป็นเจนสามนะครับคู่แข่งของเขานะ เอาตรงๆเนี่ย ก็คือ ตัว ซี อาร์ วี นะครับ ของ Honda เนี่ยแหละ เอาง่ายๆ แต่เนื่องจากว่าตัว Harrier เนี่ย ทางประเทศไทยไม่ได้ประกอบไทยนะครับ เป็นการนำเข้าดังนั้นราคา มือหนึ่งมันจะแพงกว่าตัว Honda นะครับ ทำให้ตลาดมีน้อยกว่า แต่ถ้ามือสองผมบอกเลยว่าราคาตอนนี้มันเท่ากับ ซี อาร์ วี เลยนะครับ ในปีเดียวกัน แล้วที่สำคัญคือถามผมนะ ไอเดียผมนะ Harrier เนี่ย ถ้าเทียบกับ ซี อาร์ วี ประหยัดน้ำมันกว่านะครับ แล้วก็อะไหล่บางอย่างถูกกว่า บางอย่างแพงกว่า อะไหล่ถูกกว่าก็คืออะไหล่เครื่องยนต์รอบเครื่องนี่โคตรถูก เพราะมันเป็น สอง เอ แซด เอฟ อี นะครับ คู่เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด มันอยู่ใน Toyota Camry เลย เครื่อง Camry นะครับ ดูแลง่าย มีอย่างเดียวนะครับ ที่ดูแลพิเศษก็คือเกียร์ แต่เดี๋ยวนี้ Overhaul เกียร์ซ่อมไม่แพงแล้วนะครับ Harrier เนี่ย Gen สอง ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทำควบคู่กับตัว Lexus นะครับ ทำให้ถามผมว่าทำไมคันนี้น่าใช้นะครับ คือเนื่องจากว่าถ้าคุณต้องการรถ เอส ยู วี ยกสูงที่มันน่าสนใจเนี่ย มุมมองการนั่งของ Harrier เนี่ย ผมว่ามองทุกอย่างขับออกมาดีมากนะครับ สองก็คืออุปกรณ์ภายในทนระดับหนึ่งนะครับ แต่บางอย่างก็อาจจะตามอายุของเขานะครับ อย่างเช่นคอนโซลเนี่ย ก็ถึงเวลามันอาจจะมีกรอบแตกแบบนี้บ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่เครื่องเกียร์ช่วงล่างไม่ได้แพงเลยนะครับ โช้คนะครับ ถ้าคุณใช้แบบที่เขาใช้กันบ่อยๆ ที่ใช้โอเค firm ๆเลยอย่างคายาบ้าอย่างเงี้ย ตัวกระบอกน้ำเงินนะครับ ก็มีประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ผมว่าราคาน่าใช้นะครับ ช่วงล่าง ทำทั้งคันนะครับผมก็ว่ามีประมาณหมื่นกว่าบาทถึง สองหมื่น แล้วแต่ก็เท่ากับรถญี่ปุ่นเลยอะเอาจริงๆผมว่ามันน่าใช้มากการขับขี่โคตรดีเลยนะครับ ขับยาวๆเนี่ยผมบอกเลยว่าประหยัดมากนะ ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติสี่ speed นะถ้าถามผมก็อาจจะยังไม่ได้เป็นเกียร์ลูกใหม่แต่ถามว่าถ้าขับยาวๆนี่โคตรประหยัดแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบก็คือ feeling การนั่งการขับนะครับแล้ว option ข้างในเนี่ยเขาให้มาครบหมดเลยนะครับ feeling การนั่งเนี่ยสูงมากปรับได้ทั้งหมดนะครับตัวรถเบาะปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับตัว ซี ดี มีตัว ดี วี ดี มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถพร้อมใช้ไมล์สองแสนนะตัวรถ body สวยนะครับต้องบอกเลยว่าสวยเลยดูแลง่ายไม่แพงนะครับ รถปี สองพันเก้าจุดสองพันสิบเอ็ด มือหนึ่งแพงมากนะครับตอนนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับใครสนใจครับอยากแลกอยาก turn อยากขายอยากฝากขายก็ add ไลน์ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ
ตัวนี้เป็น Harrier Gen สอง รถปี สองพันเก้า ตก สองพันสิบเอ็ด นะครับ มันคือรถตัว Gen Gen สอง ตัวสุดท้ายท้ายๆแล้วนะครับ สองจุดสี่ จี คือเอาง่ายๆมันเป็นตัวท็อปของตัวเครื่อง สองพันสี่ นะครับ มันมีทั้งขับสองและขับสี่ ตัวนี้จะเป็นตัวขับสองนะ สองพันสี่ จะเป็นขับสองนะครับ สามพัน จะเป็นตัวขับสี่นะ ซึ่งปีหลังๆส่วนใหญ่จะเป็นขับสองนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกขับดีนะครับ ภายนอกนะ สีคันนี้สวยเลยนะครับ สีดำนั่นก็เจ้าของเก่าเขาทำเขาเป็นเจ้าของอู่สีอยู่แล้วนะครับ เขาดูแลดีเลย สีนี้สวยเลยนะครับ ถือว่าสวยเลย คิ้วเล็กๆน้อยๆพวกนี้นี่ผมแนะนำว่าจริงๆพวกนี้เราจะเป็นริ้วรอยการใช้นะครับ แต่ถือว่าสวย ไฟหน้าสว่างนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนลูกแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ เขามีติดตัวเซ็นเซอร์รอบคันจากโรงงานมานะครับ อีกหนึ่งจุดที่ดูง่ายๆว่าเป็น ToyotaHarrier หรือ gen นี้จะมี Lexus นะครับ อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย ด้วยเนี่ย ดูง่ายๆที่ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ Harrier จะมีตัวเวลาเรามองอยู่ข้างในรถนะ เรามองตรงนี้เราจะรู้นะครับว่าตรงนี้เรามุมนี้น่ะมันมีที่ว่างเหลือขนาดไหนนะครับ คันนี้เนี่ยหูจริงๆสีสวยนะ อุปกรณ์พวกนี้คันนี้ถือว่าดีนะครับเนี่ยถือว่าใหม่เขาเปลี่ยนมาหมดเลย ช่วงล่างขับดีเลยนะครับ ผมว่าช่วงล่างเดิมๆเนี่ยขับดีเลย ตัวนี้ยางนะครับเป็น Pilot Sport มาด้วยนะครับ ยางถือว่าโอเคนะ ปีเก่าแต่ถือว่าดอกใช้ได้นะครับเนี่ยซุ้มล้อทุกอย่างอยู่ครบนะครับ สีจริงๆสีสวยนะ ตัวรอบคันสีสวยเลยนะครับ เนี่ยคิ้วยางต่างๆก็เดิมๆตัวนี้จะมี panoramic sunroof นะครับ ถึงข้างหลังมาจากโรงงานเลย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สอง เอ แซด เอฟ อี นะ เอาง่ายๆคือเครื่องยนต์ Camry นะครับ Toyota Camry นะ อะไหล่เยอะแยะนะครับ ตัวนี้เป็น สี่ สูบนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ สี่ speed คุณดูนะ เนี่ยคุณดูสภาพเนี่ย เนี่ยเครื่องยนต์เขา service มาครบหมดเลยนะครับ เนี่ย คุณดูเนี่ยแทบไม่มีรอยน้ำมันเลยนะ นี่ถือว่าเครื่องเกียร์ทุกอย่างดีนะครับ อุปกรณ์ Toyota เนี่ยแท้ เนี่ยทุกอย่างนะครับ สวยงาม body สวยเลยนะครับ body สวยไม่มีชนหนักเนาะ เนี่ยครับคิ้วทุกอย่างเนี่ยเขาเปลี่ยนคิ้วแท้หมดนะครับ ดูรู้เลยอย่างเงี้ยเนี่ยน้ำมัน power ทุกอย่างรถนิ่งมากนะครับเนี่ยคุณดูสภาพแบบนี้หาจบจบยากๆบอกเลยนะครับดูสีภายนอกนะครับคือเขาก็เก็บมาสวยแล้วเนาะ คือสวยเลยแหละนะครับคิ้วต่างๆเขาก็เก็บมาดีนะ รถเก่าก็ต้องมีบ้างนะครับแต่คิ้วพวกนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ย คิ้วยางรีดน้ำพวกนี้ถือว่าสวยนะครับกระจกโตโยต้านะครับ ตรงนี้เขาใช้ยางมิชลินมาหมดเลยนะครับ ผมว่าช่วงล่างถือว่าดีนะ ยางถือว่าใช้ได้นะครับ โช้คทุกอย่างก็เนี่ยเขาก็ service มานะครับ ขับดีเลย Harrier เป็นรถที่ขับดีมากๆพอมาดูข้างหลังนะครับตัวนี้จะเป็น สองสี่ศูนย์ จี นะครับ ไฟนะครับสวยงามนะครับ สวยเลยนะครับป้ายโลโก้ตัวนี้จะเปลี่ยนโลโก้เป็น Lexus นะครับ ไฟ อีก option หนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้คือฝาหลังไฟฟ้านะครับเนี่ย เวลากดค้างเนี่ยฝาหลังไฟฟ้าจะเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็น option ที่ผมว่าผมชอบสำหรับตัว ToyotaHarrier เลยนะ พวกนี้นะครับ นี่ถือว่าดูแลดีนะครับนี่เขาใช้โช้คแท้เลยนะครับโช้คญี่ปุ่น นี่แพงนะต้องบอกอย่างนี้ นี่เขาดูแลมาดีนะครับ body สีเดิมๆสวยเลยนะครับ อุปกรณ์พวกนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ เนี่ยเนี่ยคือเดิมๆจะเป็นอย่างนี้นะเผื่อคนที่ยังไม่เคยเจอนะครับ เนี่ย เนี่ยอุปกรณ์เดิมๆเขามีให้ครบครบเลยนะนี่คือครบเลยนะครับ เนี่ยถือว่าแบบนี้ถือว่าครบ เบาะนะครับมันจะพับสี่สิบ นะครับยี่สิบ หกสิบเนี่ยจะปรับเป็นหกสิบก็ได้นะครับหรือสี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบได้ได้หมดเลยนะครับ นี่สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับปิดเป็นไฟฟ้า นะครับสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ มาดูภายในกันนะครับ ล็อกนะกับปลดล็อกนะครับโอเคคันนี้ให้ดูภายในนะครับอย่างแรกที่ที่ผมชอบตลอดคือเบาะนะครับผมพูดทุกคลิปเลยเบาะ Harrier นะครับหรือเบาะ Lexus นั่งนุ่มสบายมากเลยนะ โดยเฉพาะ Lexus นะครับแต่นี่ก็ถือว่าเบาะสภาพดีแล้วนะ มันปรับที่ด้านหลังได้นะครับ เนี่ยที่ด้านหลังตรงนี้ได้นะครับอาจจะแบบเบาบ้างใช้การนานแล้วนะครับปรับขึ้นลงตรงนี้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นแผงประตูนะครับสวยๆเลยครับพอเราสตาร์ทนะจิ้มเข้าไปเนี่ย มันเป็น กุญแจมันลงมานะครับ ถือว่าผมว่าโอเคเลยนะ สภาพข้างในนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ ของตัว Toyota อยู่แล้วเนาะ ตัวนี้จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อันนี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในนี่นะครับ ถ้าคนไม่เคยเจอนะ ตัวนี้จะเป็น อ่า
トヨタ
ให้ดูก่อน
ボイスコーナーです。
ตอนนี้เป็นตัว เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ของ Toyota เมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเรือนไมล์ ไมล์คันนี้ สองแสน นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีลำโพงนะครับ ก็อันนี้จะเป็นปัญหาประจำรุ่นอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าไม่ต่อราคาเดี๋ยวเราจัดการเก็บนะครับหุ้มใหม่ให้นะครับ ราคานี้เราเก็บหุ้มคอนโซลให้ใหม่เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่มนะสวิตช์ใช้ได้ปกติหมดเลยนะครับ พวกนี้นี่เขาติดฟิล์มลามิน่าอย่างดีมาด้วยนะครับ ดังนั้นไม่ต้องเอาไปไม่ต้องไม่ต้องติดแล้วนะครับเนี่ยทุกอย่างอุปกรณ์ยังใช้งานได้นะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ แอร์นะ ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนไฟตัดหมอกหลังนะครับ นี่เขาติดไฟตัดหมอกหลังมานะครับ อันนี้พับกระจกนะครับ ยังใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ เนี่ยพับกระจกยังใช้งานได้ปกตินะครับ ปรับกระจกเนาะ ผมว่าออปชันมีครบหมดทุกอย่างนะครับ ปรับโหมดต่างๆของตัววิทยุตรงนี้ก็ได้นะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นพับกระจกนะ มีพับกระจกหลังด้วยนะครับ มีเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยพับกระจกข้างหลังนะครับ มีให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็น พวกคอนโซลแอร์ต่างๆนะครับ อ่า อันนี้มันเป็นอาการจำรุ่นของตัวแผงแอร์อยู่แล้วเนาะ มันก็จะแตกนะครับ นี้แอร์เย็นเจี๊ยบต้องบอกแอร์โคตรเย็นเลยนะครับ แอร์เย็นมากเลยนะครับ โอเค อันนี้ temperature ต่างๆเนาะ ตัวนี้เครื่องเสียงดีนะครับ ดีเลยนะ แล้วก็ นี่ปรับ ออโต้ทั้งหมดนะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติสี่ speed นะ บวกลบตรงนี้ได้นะครับ อ่า อี ซี ที Snow นะครับ ตรงนี้มี จริงๆเกียร์เนี่ย ถือว่าเข้าปกตินะครับ เนี่ย เข้าดีเนี่ย เหยียบปุ๊บเนี่ย พุ่งเลยนะครับ ถือว่าพุ่งสุดๆ เนี่ย ตัวนี้ถ้าเป็นสปอร์ตเนี่ย เราจะเห็นนะครับ มันสามารถบวกลบเป็นเกียร์สี่ เกียร์สามได้นะครับ เนี่ย บวกเกียร์ได้นะครับ โอเค คอนโซลตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะผลักตรงนี้ออกไปเนาะ มันสามารถเลื่อนได้นะครับ นี่ มันสามารถเนี่ย คุณเอามือจับตรงนี้นะ ยกขึ้นนะครับ ขึ้นขึ้นเลื่อนลงได้ อเนกประสงค์นะครับ ถ้าอยากจะไว้ของตรงนี้ คุณก็เลื่อนไปข้างหลังได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กนะครับ อยู่ตรงนี้ได้นะครับ เบาะข้างก็สภาพถือว่าโอเคนะ นะครับ เนี่ยเขามีเล่มทุกอย่างหมดเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ อันนี้มีประกันนะครับ พรบนะครับ เนี่ย ผมว่าแผงประตูทุกอย่างโอเคนะครับ ซันรูฟนะครับ ตอนนี้ไฟเนาะ ซันรูฟเปิดปิดขึ้นลงอย่างนี้ได้นะครับ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ นี่เปิดอันนี้เปิดปิดนะครับมันจะมีสองระบบนะแล้วก็กระดกอีกทีหนึ่งนะครับ ปิดหรือถ้ากดปุ่มนี้ก็จะกระดกนะครับ กระดกอย่างเดียวนะครับ นี่ตัดแสงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูที่นั่งข้างหลังกันข้อดีของเบาะตัวนี้นะอย่างแรกนะครับคือมันปรับขึ้นลงได้นะตรงนี้นะคุณจับขึ้นมานะครับแล้วก็ดันขึ้นลงได้นะครับเนี่ยดันขึ้นมาได้หมดนะครับแล้วก็สามารถพับเนี่ยนะครับพับตรงนี้เป็น สี่สิบ หกสิบ ได้หรือจะแยกตรงนี้ออกมาเป็นอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเก็บของได้เยอะมากเลยนะครับผมว่ามันนั่งสบายมากๆนะครับเนี่ยขาเหลือๆเลยนะครับแล้วก็ข้างบนมีซันรูฟนะครับ แล้วคุณนะแล้วพวกคุณภาพกำมะหยี่พวกนี้นี่ถือว่าดีเลยนะครับเนี่ยสภาพเดิมๆใช้งานได้อยู่นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะ
รายละเอียดของตัว ToyotaHarrier นะครับ ตัวนี้เป็น Gen สอง นะ สองจุดสองจุดสี่ G นะครับ หรือ สองสี่ศูนย์ G นะ ผมว่ารถน่าใช้นะ ผมยังชอบเลยนะครับ เพราะผมเคยใช้รุ่นนี้มาก่อน อยากประหยัดแนะนำขับ สอง คนอยากไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำมันหรือจะติดแก๊สนะครับ ไป สามพัน ได้เลย แต่ถามผมยิ่ง สองพันสี่ร้อย เนี่ย สองจุดสี่ นะครับ เอามาติดแก๊สที่โคตรทนนะ ถ้าไม่ติดแก๊สได้จะถือว่าดีมากนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ ขับดีเลย สภาพห้องเครื่องดีมากนะ ไม่มีน้ำมันเลยนะครับ สภาพนี่เขาเปลี่ยนของดีมาหมด สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นี่คุ้มมากนะครับ ใครสนใจครับ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่หกสองสองสอง ครับ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์แปดสองศูนย์สองหก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย ซื้อแล้วจะ service กับเราก็ได้นะครับ จะแลก จะ turn หรือจะฝากขายนี่ยินดีหมดเลยนะครับ ก็ add ไลน์ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย สุดท้ายฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง โนเนม ด้วยนะครับ สวัสดีครับ